เดินลำบาก คุณชัชชาติวันนั้นคงจะจำได้
ถ้าอ้วนพูดไม่รู้เรื่องนะไม่ต้องคุยกันนะ
กระโดดขึ้นไปขย่มดูเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้นำเสนอไปมันหวาดเสียว
รู้ปะ ไม่ใช่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ต้องคุยนะ
ก็ปรากฏว่าบางจุดได้รับการแก้ไขเป็นพื้นปูเรียบร้อย
ฮะ
คุณชัชชาติก็บอก
เห็นเลี้ยงลูกนะอย่าอย่าอย่าอันนั้นมากนะอย่านะ
ขอบคุณคุณต้นมาคนที่มาแก้ให้แต่ขอให้ลงมาดูสิบสี่โครงการผู้รับเหมาด้วยนะกรุงเทพเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องเลย ไปเลย
คือ
ไปดูลูกเลย
รับเหมาเนี่ย
ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาอ้อน
มาดูให้ละเอียดละออไม่ใช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้
ไปดูลูกไปดูลูก ลูกอยู่ไหน
ผู้รับเหมาขอบคุณเจ้าที่ที่มาแก้ปัญหานะครับที่ใส่ใจประชาชนก็
หืม ฮะ ไม่ลูกอยู่ไหน
ทุกโครงการต้องทำแบบนี้ไม่ใช่โครงการนี้นะสิบสี่โครงการที่ยังค้างอยู่
ไปดูลูกอย่ามาต้องมาอ้อนเลย
ขอให้ลงมาดูหน่อยเถอะผู้รับผิดชอบนะ
ไปไปเลยไปดูลูก
และผมเชื่อว่าไม่ได้เสียเงินกทมสักบาทเพราะมันอยู่ใน
อะไร จะไปไหน
เหมาอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ผู้เหมาช่วยมาดูแลด้วยนะครับเพราะว่า
หืม จะไปไหน
สเปคที่ตามเราไปแล้ว
อ้วนจะไปไหน
ดูแล นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ต้องคุยนะ
ก็เดินสำรวจทางเท้าริมถนนฝั่งรัชดาภิเษก
ไปดูลูกเลย จะไปไหน
เกิดปรากฏการณ์ นอกจาก
อืมเอานมให้ลูกก่อนไปไม่ต้องไปข้างนอกแดดมันร้อน
ประชาชนจำนวนหนึ่งเอาน้ำดื่มมามอบให้คุณชัชชาติกับทีมงานอย่างต่อเนื่อง
จะไปทำไม ฮะ
ก็เอาน้ำเอาขนมมาให้บางคนเอาขนมมาให้บอกภรรยาทำที่บ้านเอามาฝากผู้ว่า
แดดมันร้อน อ้วนจะไปไหน อ้วนจะไปไหนลูก
แล้วก็ปรากฏว่าบางช่วง ประชาชนตะโกนตอนคุณชัชชาติผ่านเนี่ยอยากให้เป็นนายก
อืม อืม ไปไหน
คุณชัชชาติบอกว่าไม่เอา
ไปไหน
เป็นผู้ว่าก่อนเดี๋ยวค่อยชวนไปเรื่องอื่น
ไปไหน
แล้วไม่ใช่ครั้งเดียว
ไม่ไปหรอกแดดมันร้อนแม่ไม่ไป
คุณชัชชาติก็คอยบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ต้องงอนไม่เอาไม่เอาไม่ไป
กำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ อะไรครับ
อ้อน
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่นะครับ
ไปไหน
เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อ้วนจะให้ไปไหนลูกแม่ไม่ไปนะ อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอามันแดดมันร้อนอยู่ข้างนอก
นี่แหละ เป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวค่อยไปสักพักบ่ายๆค่อยออกนะลูกนะ
พนักงานของกทมเองเอาน้ำ
สวัสดีค่ะ
มาดื่มกัน